ละครสั้นเรื่อง น้องเอาแต่ใจ ตามคำขอ
กี่โมงเรียน
ไปรับชมกันเลยจ้า แม่ได้ข่าวมันมีตลาดเปิดใหม่นี่คะ จริงด้วยลูก มันเอาของมาขายเพียบเลยอะไปตลาดยังไหมคะแม่ อ๋อก็เลยอยากไปพอดีเลย ไปลูก เดี๋ยวแม่ไปเรียกปังปอนกับน้องโมเดล จะมาด้วยเหรอ โอเค เสียงรบกวนหน่อยนี้อาจจะเป็นเสียงน้องเล่นเกมนะทุกคน ปังปอนปะตลาด ครับแม่ สัญญาก่อนนะว่าจะ ไม่ซื้อของเล่นเพราะของเล่นเต็มบ้านแล้ว โอเคครับ ไป
ยากุซ่าตาย
ปังปอนรีบรีบเดินเร็ว
เมื่อกี้ยากุซ่าตายจนหมด
มาเร็วๆ
ไม่ชอบยากุซ่าตายเพราะว่ายากุซ่าโหด
ปังปอน มายังปังปอน ไปไปเร็ว สายแล้วเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ตลาดมันเปิดตลอดเปิดถึง ยันมืดนะตลาดเนี้ย มาเร็วทุกคนถึงแล้วโอ้โหตลาดก็ใกล้ขนาดนี้
เหมือนเสียงเด็ก
ยังจะขับรถมาหาภาษาอะไรเนี่ย ใครว่าแม่ปังปอน
ภาษาอะไร
ค่ะ ปังปอนว่าแม่เหรอ เปล่าครับ
ภาษาอะไร
แม่ขับรถมา เราอยู่ใกล้เดี๋ยวเราก็แวะอย่างอื่นของเต็มเลย จะกินอะไรไหมล่ะโมเดลปังปอน อืม กินอะไรกันดี หนูเอาน้ำแข็งใสค่ะทำด้วย เอาน้ำแข็งใส เอาหนวดรสไหนรสสตรอเบอรี่ค่ะ ของน้องเอารสอะไร เอาสตรอเบอรี่เหมือนกันครับได้
นะ
อันนี้ของลูกอ่ะ มาเร็วๆปังปอนมัวแต่ยืนค้างอยู่ได้ เอามาไวๆหน่อยสิ เอาอะไรอีกอะ อ้าวทำไมแม่คะเดินออกมาอย่างนี้ กินข้าวโพดไหม ข้าวโพดปิ้ง เอา แม่กินด้วย ขอบคุณทุกคน โอเคเสร็จแล้วลูก อืม อร่อย เดินมาเร็วๆโอ๊ยแป๊บนึง โอ้มีลูกโป่งด้วย แม่คะผมอยากได้ ไหนว่าจะไม่ซื้อไงลูก แต่ผมอยากได้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ละครสั้นเรื่องน้องเอาแต่ใจ อยากได้ ถ้าแม่ไม่ซื้อผมนะผมจะถีบแม่ ไม่ซื้อลูก ของเล่นก็เต็มบ้านไปหมดแล้ว ไม่เอา จะเอา ปังปอนอย่าไปนอนดิ้นแบบนั้นมันไม่น่ารัก ลุกขึ้นมา ใช่ปังปอน มันนิสัยไม่ดีเลย ผมจะเอาถ้าแม่ไม่ซื้อผมนะผมจะไม่กลับบ้านผมจะนอนดิ้นตรงนี้แหละ อ่าซื้อให้ลูกหนึ่งก็ได้ เอาอะไรเราอะ เอาพีชค่ะ เอาพีชครับน้องชอบอันไหน เอาลูกโป่งหมาละกัน มามามาบังปอนลุกขึ้น อืมลูก โอ้โห ให้ลูก มากลับบ้าน หมดกับค่าลูกโป่งไปตั้งเยอะ ลูกคนเดียวอะแหละ แม่ ว่าผมทำไม ไปลูกไปมินิมาร์ทมินิมาร์ทกันเถอะ ค่ะ ครับ ไปเร็ว เดี๋ยว ไม่เขารีบไปเพราะเราจะไป
บ้านนั้นเถอะ บ้านของฉัน
ร้านอาหารสุดหรูกัน เย้ ผมได้ไปแล้ว หนูเป็นคนบอกเอง ไม่ใช่ปังปอน ฉันแบบบอกเอง ไม่ใช่ปังปอน ลูก แต่ก็กินด้วยกันได้ อย่าสั่งแพงอีกละปังปอน เข้าใจไหม แม่เลี้ยงหนูไม่ไหวแล้วนะ หนูอะเอาแต่ใจมากเลยนะ ไปเร็ว เข้ามินิมาร์ท นี่ไง มินิมาร์ท ลงมาทั้งสองคน มินิมาร์ทยินดีต้อนรับค่ะ ไปเอาอะไรก็เชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะ หนูจะมาโซนขนมอะค่ะ โอเค เอ้ย หนูจะไปโซนอีกโซนหนึ่งอะ ได้ อย่าดิ้นเอาขนมอีกนะ โอเคไหม ฮะ โมเดลเลือกได้ยังลูก ยังค่ะ โห มัชเมลโล่ถุงนี้ มันกำลังฮิตเลยนี่ น่าจะอร่อยนะเนี่ย โอ้โห ถุงนะ ดูขนาดถุงสิ โอ้โห ใหญ่สมราคาจริงๆ ถุงละร้อย ร้อยยี่สิบบาท แม่คะ ผมอยากได้มัชเมลโล่ พี่ครับอยากได้มัชเมลโล่ไหนมัชเมลโล่อะไรเนาะ อันเนี้ยครับ ไม่เอาน้องมันแพง แต่ผมจะเอาถ้าไม่ซื้อให้ผมนะผมจะไม่กลับบ้าน เอาเลยเอาสิ ปังปอนปีนไปทำไม เก็บเลยนะปังปอน ไม่ผมจะเอา อยากดิ้นก็ดิ้นไปเลยปังปอนไม่แคร์หรอก แม่คะ น้องเอาแต่ใจอีกแล้วค่ะ จริงเหรอลูก จริงค่ะ เจ้าอะไรเนาะน้องเอาเจ้ามัชเมลโล่ค่ะอันนั้นนะคะแพงด้วยร้อยยี่สิบบาทหนูก็เลยไม่แคร์ค่ะ ไหน ปะโมเดลไปเถอะ เอาอะไรอะเอาให้น้องเอาช็อกโกแลตเถอะทิ้งน้องไว้ตรงนี้ก่อนเอาข้าวปั้นกล่องนี้แล้วก็ใส่นี้เอาเอานี้ด้วยเอาเค้กด้วยอุ้ยอยากกินสลัดผลมิก เอาสลัดสักหน่อยกัน อุ้ยหนูอยากกินน้ำอะค่ะ เอางั้นเหรอจ๊ะ เลือกเลยเอาน้ำอะไรโหหนังสือนี้ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าค่ะมันแพงมากเลย เนี่ยสมแล้วที่เป็นลูกแม่ไม่เอาแต่ใจ โหเอาถ้วยนี้ละกัน ถ้วยนี้แพงนะใหญ่ ปังปอนลุกขึ้นมา ผมจะเอามัชเมลโล่ มันแพงนะปังปอนไม่เอาไม่ซื้อ ผมจะเอา ไม่ซื้อถ้าซื้อนะไม่กลับ ไม่ต้องเลยปังปอนต้องเอาแล้ว เดี๋ยวแม่จะซื้อของไปเข้าบ้านด้วยแล้วกันเอามาม่าแล้วกัน เฮ้ย เอาสบู่ซะหน่อย สบู่ที่บ้านก็หมดอยากกินขนมปังอะซื้อ คิดเงินค่ะ โมเดลโมเดลมาทางนี้เร็ว
เด็กผู้ชาย
อืม ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ได้นะ
ทั้งหมด
เด็กผู้ชาย
สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ
สามารถทำบ้านได้ แต่เด็กผู้ชาย
โอเค
ทำบ้านได้
ค่ะนี่ค่ะ
แต่ว่าเด็กผู้ชาย
ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
มากเลยนะ
ไปเห็นไหมปังปอน แพงเลยเนี่ยต้องสามร้อยกว่าบาท แม่เลี้ยงหนูไม่ไหวแล้วนะ หนูเอาแต่ใจมากเลย ปังปอนฟังแม่นะ ร้านอาหารนะหนูว่าค่อยไปกินตอนเย็นก็ได้ค่ะ จ้ะอาจจะจะจะ ไปทางไหนก่อนดีอะ กินเค้กไหม เอาค่ะ ปังปอนหนูไม่ต้องกินนะ ทำไมล่ะ ก็หนูเอาแต่ใจไงทำพฤติกรรมไม่น่ารัก แล้วแม่อายคนเห็นไหม แถวนั้นอ่ะแม่ก็ อายแทบขายหน้าคนขายขี้หน้าคนอื่น เห็นไหมปังปอน อืม แม่คะหนูว่าปังปอนอ่ะคงไม่ฟังหรอกค่ะ เดี๋ยวนี้ปังปอนอ่ะดื้อมากไม่เหมือนปังปอนเมื่อก่อนเลยอะค่ะ อืมใช่จ้ะ ไปเรากินเค้กเถอะเดี๋ยวเราได้กลับบ้าน หนูว่าเค้กอะไร โอเคซากุระค่ะ ปังปอนหนูไม่ต้องกิน หนูดื้อว้าย ทำไมข้างหลังมันบุบเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ก็จะเข้าอู่แล้วเนี่ย มาเร็ว มาเร็วโมเดล ปังปอนหนูรอตรงนี้แหละ ไปโมเดลเข้าไปเถอะ แม่เราจะทิ้งน้องเหรอคะ ปล่อยมันไปเถอะ มันเป็นเด็กนิสัยไม่ดีเอาแต่ใจแม่ขายนะขายขี้หน้าคนอื่น พาลูกมาซื้อเค้กค่ะอ้าวลูกชาย ลูกชายเอาแต่ใจค่ะไม่ไม่ให้มันกิน อ่ะ ข้าวโพดปิ้งอ่ะเดี๋ยวหนูค่อยกินที่บ้านใช่ไหมคะ เค้กรสชาติเป็นไงกินยังอ่ะ ยังค่ะหนูเก็บไว้ก่อน แม่ทำไมไม่เอาผมไปด้วย ผมยืนร้องไห้นะแม่ แม่ทำให้ผมยืนร้องไห้ตั้งนาน นั่นแหละมันก็สมควรแหละ คือลูกอะ เอาแต่ใจเกินไป แม่ถึงไม่อยากให้ลูกกินอะไรดีไงแม่อยากให้ลูกหัดรู้จักรอบ้างแล้วก็หัดรู้จัก จะได้เลิกเอาแต่ใจไง เข้าไปคุยกันในบ้านเลยนะปังปอน ต่อไปเนี้ยแม่จะไม่ให้ลูกอะ เล่นของเล่นอีกแล้ว ทำไมล่ะ แม่จะยึดของเล่น จนกว่าหนูจะเลิกหานิสัย แบบนี้ ใช่ปังปอน ลงไปคุยกันเลยนะ ปังปอนเนี่ย ตั้งแต่โตมันนิสัยแย่จริงๆเลย เมื่อก่อนแล้วปังปอนน่ะน่ารักมาก พูดอะไรพูดง่ายว่าน้องสอนง่ายไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ปังปอนเอาแต่ใจพูดยาก ใช่โมเดลก็พูดถูก โมเดลใจร้ายนี่แน่ รู้ไปตีโมเดลทำไม โมเดลว่าผมแล้วมันจริงไหม จริงไหมล่ะ ถ้าไม่จริงอะแม่คง ไม่ว่าลูกอย่างเงี้ยหรอก ผมตีแม่เลยนี่ไง ปังปอนตีแม่ทำไม แม่บันบาปแล้วตีแม่ แล้วไง ผมไม่กลัวบาปหรอก ปังปอนอะ ปังปอนแต่ก่อนเนี่ยน่ารักมากเลยนะ เมื่อไรจะยึดคืนปังปอนคนเดิมกลับมาได้เนี่ย ลูก รออยู่นี่นะ เดี๋ยวแม่จะเอาข้าวโพดปิ้ง ลูกจะนั่งเล่นตรงไหนก็เชิญเลยนะ แม่จะเข้าไปคุยกับมัน ปังปอน เล่นตรงนี้ก็ได้นะ ปังปอนไม่ต้องขึ้น รออยู่ตรงนั้นแหละ เด็กนิสัยไม่ดีอ่ะไม่ต้องมาหรอก รออยู่งั้นฉันบอกว่าให้รอไง จะเล่นตรงไหนก็เชิญเลยนะจ๊ะ ขึ้นไปข้างบนไหม โอเค ขึ้นไปเล่นข้างบนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม อืม ข้าวโพดปิ้งของลูก เดี๋ยวแม่กินเองอีกอันหนึ่งแล้วกัน แม่ไม่ให้ปอนกินละ ปังปอน
แม่ทำตัวละครให้หน่อย
เข้าไปคุยกันในบ้าน ไม่ต้องออกมาดุข้างนอกแม่อายคน
แม่ปิดเพลงให้หน่อย
เข้าไปคุยกันข้างในเลย ไม่รบกวนพี่เขาพี่เขาอยู่ข้างบนพวกเขาทำอย่างอื่น
แม่ทำตัวละครในไอแพดให้หน่อย
คนละคน ปังปอนทำไมโยนใจแบบนี้ แม่แหละไม่ยอมตามใจผม เมื่อก่อนแม่ก็ตามใจปังปอนตั้งแต่ปังปอนอะเป็นเด็กดีเมื่อก่อนปังปอนไม่ดื้อไม่ซน นี่ดีกว่า ปังปอนจะหนีไปไหน ไอ้ปังปอน กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่เห็นก้าวเด็กหนูอะไอ้ปัง ไอ้แม่ชั่ว นี่แน่โอ๊ยลูกทำอะไรแม่เนี่ย แม่จะตีลูกนะ หันหลัง แม่อย่าตีผมได้แล้วผมเจ็บ หันมานี่ตีแรงเลยนี่แน่ เกมโดนวันเนี้ย แม่พอได้แล้ว เอ๊ะ ข้างหน้าเสียงอะไรดังอะ มานี่นะปังปอน โดน เอ๊ะ นั่นเสียงแม่นี่ แม่คะ มันเกิดอะไรขึ้นอะ แม่ตีปังปอนอยู่จ้ะ มาเดี๋ยวหนูช่วยคุยเอง อ่ะ งั้นละครก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ดูก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งและคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ปังปอนนี่ไงต้องโดน นี่แน่